เคยมีบ่เสียง
ไอ้หญิงมีไป100ไหมเราส่งเลขบัญชีพี่โอนให้
ก็วันนี้นะคะแอดมินก็มาอยู่จนถึงดึกเลยนะคะท่านผู้ชม
บอกแล้วว่าอย่ามาเจอกัน
มืดแล้วนะคะ
เมื่อเรามาเจอกันความฮาก็เกิดขึ้น
ก็มาขอโชคนะคะ ฝากท่านผู้ชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดมินด้วยนะคะ Thaiban TV ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็วันนี้ก็มาขอโชคผีเรือล่มนะคะ ก็ขอให้ วิญญาณทั้ง5นะคะ ให้โชคท่านผู้ชมนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินจะส่องตามเรือนะคะ ให้ท่านผู้ชมนะคะ
ผู้ชมนะครับมหาเฮงรวยๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับ หน้า เขาเรียกอะไรเมื่อสักครู่ผมสัมผัสได้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่สวยงามและก็บนหัวก็จะมีลักษณะเหมือน มีอะไรติดบนเส้นผมเขาแต่ตอนนี้ผมได้ จุดธูปขอขมาแล้วก็พัดผมให้เขาเรียบร้อยและทำความสะอาดผม ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็นี่นะครับให้ท่านดู
ก็จุดตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็เป็นหัวเรือนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเหมือนแอดมินไหมคะว่าจุดตรงนี้เลขอะไรคะ6ชัดมากนะคะ ท่านผู้ชม6หรือเปล่าคะหรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินนะคะ ก็เป็นจุดตรงหัวเรือค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ 18 นาฬิกานะคะ แอดมินก็มาค่ำเลยค่ะ เหมือนเลข5นะคะท่านผู้ชมนี่เหมือน7 7 5 ตี6 เดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะมาขอโชค ผีเรือล่มเฮียนให้โชคนะคะท่านผู้ชมซึ่งให้โชคหลายๆท่านทุกๆงวดนะคะ ก็ลูกไม่ได้มาลบหลู่หรือมีเจตนาที่ไม่ดีวันนี้นะคะ ลูกก็ขออนุญาตถ่ายทำรายการ Thaiban TV ขอโชคขอลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชม
สารถึงค่อยนะ
ให้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันค่ะสาธุสาธุ
มันถูกน้อยเขาก็ไม่อยากเขาก็เอาเลยแค่บาทเก็บของเขา คนในกลุ่มเยอะ
วันนี้ไก่ขันเยอะมาก จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไม้พายนะคะ ท่านผู้ชมงวดก่อนก็มีท่านผู้ชมโชคดีเหมือนกันนะคะ เห็น 64ค่ะ
ตรงไหนตรงไหน
งวดก่อนก็ไม้พายให้64นะคะ มีท่านผู้ชมทางบ้านเห็น
เห็นไหม เห็นไหม
นะครับช่องทุสรีคนดีมีใจวันนี้ผมมาที่วัดเทพชัยมงคลนะครับวันนี้เห็นจะนะครับ6นอนครับ6นอนนี่ตัวหนึ่งนอน
เดี๋ยวชี้ให้ดู
8นอนนี่ไงก็6นอน8นอนนี่ไงชัดเลยพี่
มีหก
ตอนนี้นะคะก็ส่อง
นี่ก็6เหมือนกัน
ไม่รู้อันนี้ถ้ามองไปเป็นสอง
อยู่ตรง ไม้พายนะคะก็ท่านผู้ชมงวดก่อนก็เห็น64ตรงๆแอดมินก็ขอแสดงความดีใจ
8 นอน นี่ไง 2 นี่
กับท่านที่ถูกด้วยนะคะ
อันนี้ เขาเห็นเป็นเจ็ดบางคนเห็นเป็นเจ็ด
2 6 8 2 6 หรือว่า
บางท่านก็เห็นเองนะคะแล้วก็เม้นบอกนะคะในช่องแอดมินก็ขอบคุณมากๆนะคะเป็นการแบ่งโชค
2 8 6 นี่7ได้ใช่ไหม
ก็ประมาณ
กัน
เห็น
นี้แหละ
นะคะท่านผู้ชมที่รับชมด้วยกัน
ชัดๆนะครับ
ประมาณนี้แหละ
8 7 6
แต่ผมว่า
8 2 6
แต่ปักมือผมทั้งหมดเลย
ตกใช่ไหม